สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ พามาชมแปลงทุเรียน ที่ เราดูแลแบบ ลอกเลียนแบบธรรมชาตินะครับให้ธาตุอาหารก็ เป็นแร่ธรรมชาติ แล้วก็ ตลอดไปถึงการ ดูแลเรื่องใบนะครับก็ให้ธรรมชาติดูแล เพราะว่าในธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปนะครับ จะมีตัวที่ช่วยในเรื่องราวของการควบคุมแมลงนะครับ แล้วก็การตัดแต่งกิ่ง นะครับ ช่วงนี้เราก็แต่งเฉพาะกิ่งที่มันรกจริงๆนะครับไม่รกก็ไม่จำเป็นต้องไปแต่งมันนะครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติของเขาแล้วนะครับเขาจะ ปลดกิ่งทิ้งกิ่งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในป่าในเขาไม่ว่าไม้ประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาจะเหลือเขาจะจัดการตนเองนะครับดูแลตัวเอง ไม่ให้ต้นเขานี้เสื่อมโทรมนะครับ เพราะนั้นการดูแลทุเรียนก็เป็นอีก แนวทางหนึ่งนะครับที่ จะทำให้ท่านผู้ชมนี้ นะครับ ทำทุเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างสวนผมนะครับก็จะเน้นเรื่องราวของการดูแลแบบ ธรรมชาตินะครับธาตุอาหารที่ให้ ก็จะเป็นธาตุอาหารที่ เราเพียงแค่ให้เท่านั้นเองนะครับ ก็แค่เดือนละครั้ง เราจะได้ใบที่ สวยๆนะครับทรงพุ่มที่สวยๆส่วนกิ่ง ที่ไม่สวยเขาจะสลัดทิ้งไปเองนะครับสลัดทิ้งไปเอง แล้วเรื่องของธาตุอาหารนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อเราได้อาหารธรรมชาติเปรียบเสมือนในป่าในเขา ที่เขาได้นำ ซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยในพื้นดินนะครับ โดยการย่อยสลายของจุลินทรีย์ นะครับ เมื่อจุลินทรีย์ถ่ายออกมาเป็นมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะ พวกเยี่ยวหรือว่าปัสสาวะของเขานะครับ ถ่ายเป็นมูลนะครับ ก็จะเป็น ธาตุอาหารในระดับที่ ต้นไม้สามารถดึงขึ้นต้นนะครับ ได้เลยนะครับแล้วก็จะไปสร้างคลอโรฟิล ให้กับใบนะครับให้ใบนี้สวยใบนี้หนาขึ้น ใบนี้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะ ปรุงอาหารนะครับสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับ เลี้ยงต้นเลี้ยงผลของเขานะครับวิธีนี้เป็นการ ดูแลทุเรียนที่ ง่ายนะครับ สนอกสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักทายมาที่เบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับ ใครที่อยู่ในละแวก จังหวัดสงขลานะครับ อำเภอใกล้เคียง ก็มีสินค้าบริการส่งนะครับถึงบ้านถึงสวนกันเลย นะครับนี่คือ ทุเรียนที่เราดูแลแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะสวยงามแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ มีอาการของ ต้นนูโซมมั่งต้นนี้ป่วยมั่ง ต้นดูแล้วดำคล้ำอะไรมั่งนะครับต้นก็จะสะอาดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ใบก็จะสวยประมาณนี้นะครับก็มีแมลงแมลงรบกวน ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเขา จะจัดการตัวของเขาเองนะครับไม่ให้แมลง มากิน ใบของเขามาทำลายใบของเขานี่ท่านดูสภาพต้นนะครับ ต้นก็จะสวยเกลี้ยงเกลานะครับไม่ดูแล้วช้ำเลือดช้ำหนองดำดำคล้ำๆไม่มีนะครับต้นก็จะสะอาดประมาณนี้นะครับ ต้นก็จะสะอาด แล้วก็แห้งนะครับไม่คล้ำๆแล้วก็พวกเซลล์ของเขาก็จะดูครับสวยนะครับ อ่านี่เปลือกของเขาเซลล์ของเขานะครับดูจะสวยสีชมพู นะครับไม่ดำคล้ำ ดูแล้วน่าดูครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะนำพาท่านผู้ชม ประสบความสำเร็จนะครับใครที่ปลูกทุเรียนนะครับอยากจะปรึกษา ว่าสวนผมนี่ดูแลแบบไหนอย่างไรนะครับก็ ทักทายได้นะครับปรึกษาได้แม้กระทั่งระบบน้ำต่างๆ การดูแลตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เราไม่เน้นเคมีนะครับ ไม่เน้นเคมี เราเน้น อินทรีย์ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะนั้นท่านที่ ปลูกทุเรียนนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับทักทายมาได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ จากกันแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม